คือเขาโกนอย่างนี้เลย
เนี่ยฮะ โอ้โห คือคิ้วด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราจะทำงานอะไรยังไงอ่ะในเมื่อเราก็ยังเป็นพริตตี้รับงานแล้วพอแบบผมเราแบบอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าตอนนี้จะต้องทำงานยังไง ต้องอะไรยังไงคือตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะพี่
อืม
ยังไม่ได้มีการวางแผนอะไร
เออเราไป มุมหนึ่งก็อาจจะมีคนมองว่าเราไปยืมหนี้เขาไปยืมไปยืมเงินเขาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ หนูเข้าใจค่ะไอ้ส่วนที่หนูผิดหนูก็คือยอมรับผิดว่าไม่มีเงินส่งเขาหรืออะไรค่ะ
อืม ครับอันนี้ยอมรับจริงๆแต่ว่าเงินเราก็จำเป็นต้องใช้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไปติดหนี้เขาจริงๆแล้วก็ไปค้างเขาจริงๆแต่คุณมองว่าไอ้เรื่องค้างก็มุมหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เรื่องทำร้ายร่างกาย
ก็อีกมุมหนึ่ง
ก็มุมหนึ่ง แล้วไอ้เรื่องโกนผมนี่มัน
มันเกินไปอะค่ะพี่
คือมันไม่ใช่ว่าคุณติดหนี้เขา เหลืออยู่เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ถ้ารวมกับที่เขาเอาเงินไปมันก็คือ ก็
ไม่กี่พันบาท
ใช่ค่ะไม่กี่พัน
ไม่กี่พันบาทอ่ะผมตีให้ห้าพันอ่ะห้าพันแต่โดนโกนหัวหมดทั้งหัวอย่างเงี้ยมันก็ รู้สึกว่ามันเป็นธรรมกับเรา
ใช่ค่ะ
โดนโกนคิ้วอีก
ใช่ค่ะ
เพราะงานที่เราต้องทำมันต้องต้องใช้ผมต้องใช้คิ้ว
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วที่เขาไปให้ไปกดเงินกับเงินสามร้อยบาทนะเขาให้ไปกดเท่าไหร่ครับ
กดสองพันสามร้อยค่ะ
ก็เท่ากับ
คือในบัญชีหนูมีเท่านั้น
อืมก็ก็ทั้งนั้นเงินที่เหลือก็แทบจะไม่แทบจะหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ ใช่ค่ะไม่มีเลย
หมายถึงว่าเป็นหนี้เขา
อืมใช่
อืมนะฮะ แต่แต่แต่คุณเองเนี่ยตอนที่โกนคุณก็ไม่ได้ขัดขืนใช่ไหม
ไม่ค่ะคือตอนนั้นคือหนูคิดได้แค่ว่าคือหนูต้องยอมเพื่อที่จะมีชีวิตกลับบ้านเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ถ้าสมมติหนูไม่ยอมเขาอาจจะฆ่าหนูเลยก็ได้อะพี่
เราคิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าหนูสู้หรือหนูขัดขืนใช่ค่ะ
เราก็ต้องนั่งเฉยๆให้เขาโกน คือคือเขาก็โกนดูดูออกมานี่คือแบบคือคือเนียนเลยอ่ะคือ
ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับมีเวลาในการทำอ่ะแล้วก็ทางนี้ดูแล้วทรงเหมือนกับไม่ได้ต่อสู้อ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขายกหนี้ให้ยกหนี้ให้หนู
ยกหนี้ให้หมดเลย
ใช่ค่ะ
แลกกับไอ้ผมที่เขาตัดของเราออกไป
ใช่ค่ะ
อ้าวบอกแลกแลกกันแล้วทำไมให้เราไปกดเงินอีกอ่ะ
หนูก็ไม่ทราบเขา
เออบอกยกหนี้ให้แต่ไปกดเงินอีก เรื่องนี้คิดว่าจะจบไหม
ทางพ่อแม่หนูคือเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะพี่ไม่ยอม
แล้วกลัวเขากลับมาเช็คบิลมาตามที่เขาบอก
ตอนนี้เหรอคะพี่แต่เห็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจคือทำงานนะพี่หนูก็ ยังมีความมั่นใจว่าเขาน่าจะไม่กลับมาทำแล้วหรือเปล่าแต่ก็ยังกลัวอยู่ค่ะพี่ยังสองจิตสองใจอยู่เหมือนกัน
อ่ะ โอเคสุดท้ายพี่เกิดเชิญครับ
คือเรื่องนี้มันเป็นอาญาแผ่นดินนะครับความผิดฐานปล้นทรัพย์ความผิดฐาน ความผิดต่อเสรีภาพข่มขืนใจให้กระทำการได้ไม่กระทำการใดรวมทั้งกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นอาญาแผ่นดินต่อให้เรายอมความ กฎหมายก็ต้องดำเนินคดีต่อไป เพราะมันยอมความไม่ได้นะครับเป็นอาญาแผ่นดินเพราะฉะนั้นโทษมันสูงนะครับเป็นสิบสิบปีเลย ก็คงต้องหวังว่าทางตำรวจคงติดตามจับกุมส่วนที่เหลือได้นะครับ แล้วก็ เราเองก็ใช้ชีวิตใหม่ระมัดระวังตัวแล้วก็อย่าไปก่อหนี้เยอะ นะครับ
ค่ะพี่
ครับนะฮะ ก็มีคนพิมพ์เข้ามาใน แฟนเพจของโหนกระแส บอกว่าเดี๋ยวคุณหนุ่มก็จะใช้หนี้แทนให้ เอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ นะ ตอนนี้ แผลเยอะ
เยอะ
ขอไว้หาหมอก่อน ดูแลตัวเองก่อนนะลูกนะ
ค่ะพี่ได้
แล้วเดี๋ยวเรื่องตำรวจตำรวจเดี๋ยวพี่ประสานให้
โอเค
ส่วนเรื่องหนี้ก็อย่าไปติดหนี้อะไรเขาอีกนะ
พี่
นะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณนะครับทั้งสองคนนะฮะ